เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Vios ปี 2010 ครับ Vios Gen 2 รถสวยๆเลยครับแม็กสวยยางดอกดี แม็กเงางามครับสีสันสวยภายในสะอาดภายในเป็นเบาะหนังครับคันนี้กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง กับราคาหลักหมื่นเท่านั้นเอง 88,000 บาทครับไปขับเที่ยวกันหล่อๆได้เลย รถปี 2010 นะครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้ เกียร์ธรรมดาระบบไม่ซับซ้อนครับดูแลง่ายไม่จุกจิกเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์เย็นวิทยุมีครบครับ สีสันมีเก็บสีที่ด้านหน้าซ้ายบ้างนิดหน่อยครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่นครปฐม เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คันนี้ ปี 2010 ครับตัว J ภาษี 66 ก็ไปต่อตอนโอนได้นะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานห้องโดยสารสะอาด เบาะหนังฟูๆครับ สะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับไม่แตกหักไม่ชำรุดสนใจติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ